กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพผมสมชายฝั่งชลจิตร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับผมได้ยื่นคำแปรยติใน การแก้ไข ในร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไข ในมาตรา เก้าสิบเอ็ด ไว้ครับในประเด็นเกี่ยวกับการ คิด ระบบบัญชีรายชื่อตามที่เพื่อนสมาชิกในพรรคก้าวไกลได้นำเสนอต่อสภาแล้วแต่ส่วนหนึ่งผมก็อยากจะ นำประเด็นนี้มาอภิปรายว่าผมเห็นด้วยในเรื่องของการที่จะ คิด บัญชีรายชื่อระบบบัญชีรายชื่อแบบสัดส่วน ท่านประธานที่เคารพครับวันนี้เรากำลังมีประเด็น ในการที่จะ คิดต่างกันสองด้านด้านหนึ่งก็คือการคิดสัดส่วนแบบคู่ขนาน ซึ่งเราใช้กันมาแล้วในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็การคิดสัดส่วน แบบ ปันส่วนซึ่งเคยใช้ในในหลักการมาในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้ว นี่คือการต่อสู้กันในสองแนวคิดว่าวันนี้เนี่ย จะนำเสนอต่อพี่น้องประชาชนว่า ควรจะ พี่น้องในสภาว่าควรจะ ตัดสินใจกันแบบไหนเพื่อให้ ระบบการเลือกตั้งเป็นระบบการเลือกตั้งที่มีลักษณะ ของอุดมการณ์ทางประชาธิปไตยอย่างแท้จริง นี่คือสิ่งที่มันเป็นเรื่องที่จะต้องทำความเข้าใจกันว่า มันต้องเลือก เพื่อที่จะก้าวไปสู่ข้างหน้า ผมพูดมาในรอบแรกว่า วันเวลาและสถานการณ์ของปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และ สี่สิบ เราต้องการเห็นพรรคการเมืองที่มีความเข้มแข็ง เราต้องการรัฐบาลที่มีเสถียรภาพทางอำนาจ เพราะว่าเรากำลังสู้กับเผด็จการทหาร โดยผ่านกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่เป็นประชาธิปไตย วันนี้เราก็ต้องอาจจะต่อสู้กับเผด็จการแบบเดิมแต่ภายใต้โครงสร้างรัฐสภาแบบนี้ วันนี้เราจะต้องมาคิดกันในฐานะที่ เราผ่าน แนวคิดผ่านการ ต่อสู้กันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เราเห็นการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ภาพเราเห็นครับว่าเรามีพรรคการเมืองที่เข้มแข็งขึ้นและการเมืองไทยกำลังจะกลายเป็นสองพรรค ซึ่งแน่นอนครับระบบเลือกตั้งแบบ สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ย พรรคเล็กพรรคน้อยหรือว่าคนกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยที่ไม่อยู่ในภายใต้อุปถัมภ์ของกลุ่มการเมืองใหญ่ๆไม่อยู่ภายใต้มุ้งการเมืองของกลุ่มการเมืองใหญ่ๆในแต่ละจังหวัด โอกาส คนก็จะไม่มีโอกาสของคนยากคนจนคนเล็กคนน้อย ที่จะเข้ามาเป็นตัวแทนของภาคการเมืองในสภา เป็นได้ยาก ท่านประธานที่เคารพครับผมจะย้อนกลับไปเห็นภาพ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งจะมีการเลือกตั้ง ตามรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สิ่งที่มันเป็นภาพที่ผมจำติดตาก็คือ กลุ่มมุ้งการเมืองแต่ละจังหวัดที่เป็นบ้านใหญ่บ้านโตถูกกวาดต้อน มาอยู่ในพรรคการเมืองเดียว และนี่คือภาพติดตาใช่ไหม ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในสภาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ทั้งๆที่เราอยากจะเห็นการเมืองเข้มแข็ง แต่ ปากเสียงที่ขึ้นมาในสภาอาจจะมีตัวแทน บทผลประโยชน์ในทางอนโยบายออกมาได้ แต่ทำไมมันจึงเกิดการเดินขบวนกันหนักหนาสากันนักในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนกระทั่งนำไปสู่การรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นี่คือต้องมีข้อบกพร่องในรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่เป็นกระบวนการของการจัดการเลือกตั้งและการได้มาถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใช่ไหม และวันนั้นเราก็มีสวที่มาจากการเลือกตั้งด้วย สุดท้ายมีบางพรรคการเมือง ดำเนินการในการ บอยคอตการเลือกตั้ง และนำไปสู่การรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนกระทั่งมันสืบทอด กระบวนการของการที่เราไม่ค่อยชอบมาไม่ชอบมาในปัจจุบัน จนถึงวันนี้ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี่คือการทำให้สะเด็ดน้ำใช่หรือไม่ แต่ท่านประธานที่เคารพครับ โลกของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มันเปลี่ยนแปลงไปมากแล้ว วันนั้นเราไม่ได้ยินเรื่องของสมาร์ทโฟน เพราะเราไม่ได้ยินเรื่องของ บิตคอยน์ เราไม่เบื้องไม่ได้ยินเรื่องของ smart อิเล็กทรอนิกส์อะไรทั้งหลาย แต่วันนี้คนรุ่นใหม่ต้องการจะอยู่ในโลกใหม่และต้องการกติกาที่มันรองรับกับสิทธิมนุษยชนและความเท่าเทียมกันของมนุษย์ในโลกปัจจุบัน เราจะเปิดโอกาสให้แก่กลุ่มทุนใหญ่ๆกลุ่มมุ้งใหญ่ๆในแต่ละจังหวัดมีสิทธิ์เป็นนักการเมืองเข้าสู่สภาอย่างเดียวเท่านั้นเลยครับ กระบวนการคิด การ ผู้แทนแบบ จัดสรรปันส่วนที่พรรคก้าวไกลเสนอ คือเป็นทางออก ของอนาคตนะครับ